สวัสดีค่ะ มื้อนี้กันปลาซุปแป้งทอดค่ะพี่น้องยวดยั่ว ซุปแป้งก้อนค่ะพี่น้องปลา sweden ค่ะพี่น้อง ซุปไข่ กับซุปกากขนมปังจ้ะพี่น้อง ก็มาทอดไฟอ่อนๆ ปลา sweden ค่ะพี่น้องยั่วยั่วจ้วจ้วจ้ะพี่น้อง ซุปปลาซุปแป้งทอดจ้ะปลาซุปแป้งทอดสเตรมมิ่งค่ะ ปลา sweden ค่ะพี่น้องปลาสเตรมมิ่ง ซุปแป้งทอด จวดจวดยั่วยั่วน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ทอดปลาซุปแป้งทอดกินกับ มันฝรั่งบดค่ะพี่น้องมันฝรั่งบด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 จ้ะพี่น้อง กากขนมปัง กากขนมปังที่เขาบดมาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็มีนะมีเกลือ กับพริกไทยแค่นั้นเด้อค่ะพี่น้อง ปลาสเตรมมิ่ง sweden เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ฝรั่งเขากินอาหารจังใดจังสี่ล่ะสเตรมมิ่งซุปแป้งทอด สุกเร็วค่ะพี่น้อง ซุปแป้งสาลีค่ะ ปลาซุปแป้งสาลีซุป ไข่ แล้วก็ ซุป เกล็ดขนมปังจ้า เกล็ดขนมปังบดจ้าพี่น้อง กินกับมันฝรั่งบด นี่แหละค่ะอาหารฝรั่ง เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเติบเติบ เฮ็ดให้บักซีดาเด้อค่ะเด้อ บักซีดาเขาจะกินจังซี่ค่ะพี่น้อง เหลืองแล้วก็ พอมันเหลืองแล้วมันก็สุกค่ะพี่น้องอันนี้ปลาอันนี้ทอด สุกเร็วค่ะพี่น้องสุกเร็วสุกง่าย นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้อง สุกเหลือง สวยสวย ทอดง่ายๆ ทอดง่ายกินง่ายค่ะพี่น้องปลานี่กระดูกมันอ่อน อร่อยนะเนี่ยสตรอมมิ่ง ภาษาไทยจะเอิ่นว่าอีหยังเนาะ จะซื้อปลาอีหยังคอยกระบ่ฮู้แล้วค่ะพี่น้องบ้านเฮาก็เอิ่นว่าปลาขาวนั่นแหละ ซุปแป้งเสร็จแล้วก็เอามาซุปไข่ซุปไข่ก็มาซุป เกล็ดขนมปัง เกล็ดขนมปังบด มันสิออกมาลักษณะแบบนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะค่ะฝรั่งเขากิน เขาสิกินจังซี่ล่ะค่ะ อาหารบักซีดา บางคนก็มักบางคนก็บ่มัก มักไผมักมันเด้อค่ะพี่น้อง ชอบไม่เหมือนกัน สกอปปามิยอนเพิ่นว่าจ้ะ กากขนมปังบด ทอดออกมามันก็สิเป็นรูปลักษณะแบบนี้ค่ะพี่น้องนี่ เป็นตะกินบ่เป็นตะกินบ่เป็นตะแซ่บอยู่เด้เนาะจ้ะเนาะสวดจวดจ้ะจ้ะ จับจับ สายจวดสายแซ่บสายนัว จวดจวดแซ่บแซ่บน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว แนมเบิ่งแล้วก็หิวเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย หิวข้าว กินกับข้าวเหนียวกะแซ่บ ข้าวเจ้ากะแซ่บ แซ่บเบิด ว่าจะยัดเข้าปาก แซ่บเบิด อาหารฝรั่งทำง่ายง่ายค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงมันบ่หลาย ค่อยมีแต่พริกไทย พริกไทยมีเกลือ เขาก็แล้วแล้ว ซ้ำนี่ ทอดบุบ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 นี่ล่ะค่ะ นี่เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย เหลืองอุ้ยหุยอยู่ค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ปลาอันนี้มันสุกไวค่ะพี่น้อง มันถืกน้ำร้อนแล้ว มันถืกความร้อนแล้วมันก็สุก ปลาเนื้ออ่อนค่ะพี่น้อง แล้วแต่ก็แล้วแต่คนผู้ใดมัก กินบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้อง มักไผมักมัน เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดหิวก็เฮ็ดกินเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดง่ายๆ ฝากคลิปนี้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง หรั่ง Channel เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ฝากติดตามนำเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ